นี่ มาเบิ่งใกล้ๆกันเลยพี่น้อง ก็มีสีสันขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาพบกับน้องโอ๋เอ๋อีกแล้วเด้อ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็มาฮอดกรุงเทพแล้วทุกคน มาฮอดบ่อนเฮ็ดงานแล้ว <laughs> แล้วมื้อนี้โอ๋เอ๋ก็สิพามาเฮ็ดแนวกินเนาะ มื้อนี้ได้เห็ดปวกเด้อทุกคน นี่เห็ดปวกเอามาแต่บ้าน ของต้อนมาแต่บ้าน แม่ย่าโอ้ยคักแน่เนาะ มื้อนี้สิมาแกง มา มา มาลงมือกันเลยทุกคน <laughs> แต่มื้อนี้สิบ่ได้เป็นคนดังเด้อพี่น้อง เขาเปิดได้แล้วนี่ลืมแล้ว <laughs> ทีแรกก็เปิดไฟก่อน น้ำนี่ก็สิบ่ใส่หลายปานใดดอกทุกคน ใส่น้อยหนึ่ง เดี๋ยวจักหน่อยน้ำเห็ดมันก็สิปูมออกอีกเนาะ นี่แล้วก็สิใส่บักพริกนี่ เขาเจ้าเอิ้นพริกกะเหรี่ยงอยู่พี้เนาะ บ้านเฮาเอิ้นพริกดิบหั้น แต่ว่าสิเสียงยั่วหน่อยหนึ่งเด้อทุกคน เพราะว่าโอ๋เอ๋เปิดเครื่องดูดควันเนาะ เพราะว่า <laughs> มื้อนี้โอ๋เอ๋สิใส่ปลาแดก แต่ว่าขออนุญาตลาวแล้วแหละทุกคน <laughs> สิเสียงยั่วหน่อยหนึ่งเด้อ ก็สิบ่ยากปานใดดอกพี่น้อง แกงเห็ดเนาะ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งคือมันบ่มีผักติ้วนี่แหละ คันทำอิดน่ะ โอ๋เอ๋อะ ในสูตรโอ๋เอ๋เนาะ ทำอิดน่ะ โอ๋เอ๋ก็สิเอาน้ำลงไปแล้วก็ตำหมากพริกลงไป มื้อนี้บ่มีหมากอันโคกหั้นนะ โอ๋เอ๋ก็เลยทุบๆๆ เอาทุกคน ฟังเสียงมันก็คือสิเผ็ดคักอีหลี หมากพริกก็ได้ ใส่หน่อยหนึ่ง ก็มีแต่รอถ้าหม้อฟดจักหน่อย แล้วก็จั่งเอาเห็ดลง แล้วก็เฮาก็สิปรุงด้วยปลาแดก แป้งนัวส่ำนั้นแหละทุกคน ก็บ่ได้ยาก แล้วก็มีผักนางตู่พร้อมเนาะ กำลังล้าง เดี๋ยวไปเอามาใส่ ค้างไว้คราวเดียวหม้อก็ฟดแล้วทุกคน โอ๋เอ๋ก็สิเอาเห็ดลงเลยเนาะ เพราะว่าเปิดไฟแฮงๆ เตาใหญ่ๆ หม้อน้อยๆ <laughs> อู้ หลายๆ ออกลงใส่เบิดถุงหนึ่งเลยเด้อทุกคน นี่ มันบ่มี เฮาก็จินตนาการเอาเนาะ เพื่อว่าเฮาอยากให้แกงเห็ดเฮาหั้นแซ่บ <laughs> อย่างมั่นใจเลย เอาไว้นี่จักหน่อยก่อน ให้หม้อฟดอีกบาดหนึ่งก่อน หรือว่าบ่อยากให้หม้อฟดก็ได้ ทุกคนปรุงเลย แป้งนัวเด้อนี่ <laughs> ไป แป้งนัวแล้วก็แดกลงเลยทุกคน แล้วก็คนจักหน่อยหนึ่ง น้องเห็นบ่ โอ้ย หอมส้มผักติ้วเด้เนาะ <laughs> อันนี้ก็ซีมเบิ่งเลยเด้ ใส่ช้อนกลางในการซีมเด้อพี่น้อง <laughs> แกงมาละสุก ซดสิเบิดหม้อแล้วทุกคน เบิ่งแน่ โอ้ย อยากให้พี่น้องเห็นดอกเห็ด มาเบิ่งไกลๆ พี่น้อง ดอกน้อยๆ เด้ หวานคักพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกโพด ดอกหากับพ่นใหม่ๆ เนาะ บางดอกก็ยังบ่ทันละพ่น ก็มีไปขุดเอาในขี้ดิน คือเอหามาเลยพี่น้อง บางดอกมันยังบ่ทันละพ่นขึ้นนะ หวานคักพี่น้องเอ้ย อย่างเนี้ยแซ่บคัก คิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังกินหั้นนะ ก็เลย โอ้ แกงแบบบ้านเฮาดีกว่า พอได้คิดฮอดบ้านหั้นนะ <laughs> ยังเหลือหน่อไม้บ่ทันได้แกงทุกคน มาให้เบิ่งใกล้ๆ กันเลยพี่น้องนี่ หม้อกำลังฟด ไอ้แกงเห็ดก็สิบ่ได้ใส่อิหยังหลายเด้พี่น้อง ก็ใส่ส่ำนี้แหละเนาะ นี่ นี่ ตอนนี้หม้อกำลังฟด <laughs> แกงเห็ดนี่ก็สิบ่ได้มีหยังหลายเด้พี่น้อง ก็ใส่แต่ตอนเห็ด มันสุกแล้วเอ้ย ก็สิบ่ได้ใส่อิหยังหลายเด้พี่น้อง มีแต่ถ้าเอาผักนางตู่ลงใส่เนาะ เป็นได เป็นได <laughs> 10 บาทใส่เบิดเลยพี่น้อง เพราะว่าบ่เอาไว้ได้มันสิเน่า บ่มีแนวเฮ็ดกิน มันเน่าถิ่มละลาเนาะ เสียดาย ก็เลยใส่ไปเลย เอาเป็นว่าทดแทนผักส้มอีโม่งก็ได้เนาะ ส้มผักอีผักเก๋าอะนะ <laughs> นี่ใส่ลงไปก็มีสีสันขึ้นหน่อยหนึ่งเด้พี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก แกงแล้วแล้ว โอ้ย ก็สิใส่กล่องอันนี้หาไว้ หม้อก็สิเอาไปล้างเนาะ ต้องเก็บหลักฐานก่อนที่เราจะกลับมา <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ก่อนสิปรุงกันนะ นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ กันเลยพี่น้อง ก็มีสีสันขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ ผักนางตู่ก็เป็นกำอวกยั่วอยู่หม่องเดียวกันเลย นี่ไง หม้อก็ฟดแฮงกะดอกกะเดี้ยเนาะ ปิดไฟซะก่อน ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເອົາເປັນວ່າປົງໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຄັກບໍ່ ຄັກບໍ່? ດອກໃຫຍ່ກໍມີ ດອກໃຫຍ່ກໍມີ ດອກນ້ອຍກໍມີ ຍົວໆເລີຍ. ແກງສຸກແລ້ວ ປົງໄດ້. ໂອເອກະຊິຖອກອັນນີ້ໃສ່ເລີຍເນາະ ຈັ່ງໄດ້ຫອມ. ເຕະດັງຄັກພີ່ນ້ອງ. ດຽວ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ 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 ເກືອບກົ້ນອັນນີ້ໄປຖືກເຕົານີ້ເນຍ. ເຫັນບໍ່ ເຫັนບໍ່? ມາເຕະດັງຄັກພີ່ນ້ອງ. ເອົາເປັນວ່າມື້ນີ້ກໍລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຄັນຊັ້ນໂອເອກໍຊິຂໍໂຕກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ ແລ້ວມາພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທຸກໆກຳລັງໃຈທີ່ມາໃຫ້ໂອເອເດີຈ້າ. ສະຫວັດດີເດີ ບາຍບາຍ <laughs> ໄປແລ້ວ.